สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผมถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมดูสภาพนี้นะครับฝนตกหนัก นะครับผมตกทั้งวันทั้งคืนเลย <laughs> มันไม่เชิงตกหนักมากนะตกพำพำพำนะครับแต่ก็ช้ำแฉะเลยทีเดียวนะครับผมพายุเข้านะครับผมดูความเละนะทุกคน <laughs> เละเป็นโจ๊กเลยทุกคนเลย ดูเนี่ย นี่ถ้าวิ่งแบบว่าลื่นหน่อยก็ลงบ่อไปเลย วันนี้เรามาเล่นเจ็ตสกีกันดีกว่านะครับผมก็ เอาพอหอมปากหอมคอพอนะครับ <laughs> วันวันก่อนผมไปสไลด์อยู่ตรงนู้นตรงหัวมุมบ่อพอดีนะครับผม นี่ก็ ไปเรื่อยๆ แต่ดินมันแข็งอยู่นะแต่ว่ามัน อ่ามันมันไม่จมเลยว่ามันลื่นมันเป็นขี้เลนนะครับมันเป็นขี้เลนไหนพวก ขี้เลนทรายนะครับที่ว่าเขาดูดขึ้นมาแล้วก็เอามาใส่ทำถนนนะครับผม ก็ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ แหมเลี้ยวเข้า ถ้าเกิดถ้าว่าฝนมันยังตกมีน้ำอยู่อ่ะมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเวลามันไม่มีน้ำแล้วมันมันหมาดอ่ะมันแบบ ฉ่ำฉ่ำน้อยๆกว่านี้นิดนึงอ่ะ อันนั้นน่ะลื่นแน่นอนนะครับอันนี้มันเป็น ยังมันเป็นน้ำแล้วนะครับผม ถ้าเวลาเป็นน้ำเนี่ยมันยังวิ่งได้ไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบเละๆอันใหม่นู้นอ่ะ อันเนี้ยลื่นแน่นอนเนี่ยเนี่ย ลองเนี้ย อันนี้ลื่นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราไปเลยอ่ะไม่จอดอ่ะโอเคได้แต่ถ้าเราจอดเมื่อไหร่ต้องยิง ดี แอล ไปนะครับผมแล้วก็ใส่เกียร์สูงๆไว้เกียร์สามเกียร์สี่นะออกตัวนะครับมันจะได้ไม่ไอ้นี่นะครับ มันจะได้ไม่ฟรีมากนะครับถ้ามันฟรีมันก็ยังรอบมันเร็วกว่านะครับผม โอเค นี่นะครับ สภาพ เดี๋ยวถ้าลื่นหน่อยก็ลงคลองอย่างเดียวลงคลองลงลงคลองลงบ่อไปนู่นนะ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวให้เขาตักเสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรายิงเดียว แล้วก็ม้วนไปเลยนะครับเพราะว่ามันต้องม้วนทีเดียว จบไปเลยนะครับไปจอดตรงนู้นเลยถ้าเราไป ไปจอดตรงโค้งแล้วเราม้วนไปอ่ะมันมันลื่นนะมันแถมัน มันออกตัวไม่ไปเพราะล้อล้อหน้ามันต้องหักเลี้ยว นะครับมันก็ลังล้อหน้านะครับผมเราออกตัวเนี้ยมันจะใช้ความเร็วได้นิดนึงแล้วก็ม้วนพืดเดียวเลยนะครับผม มันก็จะพ้นนะครับแต่ก็ยิง ดี แอล ช่วยนะครับมันจะได้ไม่ลื่นมากนะครับผม ก็ สภาพเละเทะเลย นี่เป็นแบบนี้นะครับ แมคโครเดินขึ้นมาแล้วทรายก็ไม่มีนะเดี๋ยวต้องตักไอ้ชายฐานฐานที่ว่าเขายืนนะ นะครับผม ก็เดี๋ยวรอเวลาตักสักครู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวตักคันนี้ก่อนเดี๋ยวเราออกตัวไปทางนี้นะครับผม วันนี้รถถอยมาพอดีเลย อันนี้เขาก็ต้องถอยตรงๆไปนะครับเพราะว่าเขาหักเลี้ยวมากไม่ได้นะ เลี้ยวฟรีเขาออกไม่ได้ โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอม้วนทีเดียวครับ ตักเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวก็ถึงคิวเราแล้วนะครับผมไป เดี๋ยว เหยียบคลัตช์ ก็ยิงเดียวกันเลย ปั๊บก็ให้ จัดเกียร์สามไปเลยครับ เดียวทำงานแล้วนะครับผม โอ้ โอเคโอเค มันจะลื่นไม่ลื่นเนี่ย ปั๊บ โอ้เสียว ลื่นก็เรียบร้อยฮะ อยู่กับที่ <laughs> ปึ๊บ นะ ดิ่งมาหาแมคโครเลย นี่ แล้วก็เดี๋ยวลงไป ยื่นตั๋วนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอตักแป๊บหนึ่งครับ นี่มาดูสภาพรถ เละเทะเลย เหลืองเลย โอเคตักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รูปกระบะให้เรียบร้อย เราก็ออกตัวสิครับเออหือยางหนืด ทรายมันดูดยางนะทุกคน อึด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  ครับ เวลาเขาเวลากะระยะนะครับเวลาเขาเราเดินหน้ามานะเขาจะเอากระบวยตักทรายแล้วก็ใส่นะครับพอเขาได้จังหวะปั๊บเขาก็จะเททรายใส่เราก็ค่อยเบรกนะครับผมบางคนมาขับใหม่ๆก็ไม่ค่อยรู้นะว่า จะกะระยะยังไงบางบางไมโครบางคันส่วนมากก็จะบีบแตรนะ บางคนก็จะตักทรายใส่ปุ้งลงไปอ่ะเราก็ค่อยๆเดินหน้ามาใช่ไหมแล้วเขาเขาตักทรายใส่ปั๊บ เออแล้วเราค่อยเบรกตอนนั้นนะครับ เบรกแล้วก็จอดดึงเบรกมือเลยนะครับ เดี๋ยวเขาตักเองนะครับผม ก็ถ้าคนตักประจำประจำเขาจะรู้นะครับว่าตักประมาณกี่ตักนะครับ ก็เราต้องรู้น้ำหนักรถตัวเองด้วยนะครับว่าน้ำหนักรถเท่าไหร่แล้วก็ได้ของกี่ตันนะครับ แล้วก็มาบอกคนขับนะครับ ก็จะประมาณนี้จะง่ายหน่อย เขาจะตักง่ายขึ้นดู เมฆมันก็ ลอยไปลอยมาเต็มเลย นี่ก็ตกพรำพำไม่ยอมหยุดเลย แต่ถ้ายังฉ่ำน้ำอยู่ก็ยังขับง่ายออกง่ายอยู่นะครับผม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ว่ามันหมาดแล้วอ่ะมันตกไปแล้วแล้วก็ฝนไม่ตกแล้วมันไม่มีน้ำฉ่ำแบบเนี้ยไม่มันมันเป็นแบบ มันหมาดพื้นแบบแบบเนี้ยร่องแบบเนี้ย ลื่นนะครับตัวเนี้ย <laughs> ลื่นเลย นั่นน่ะเละเละแบบตรงนู้นอ่ะ นะตรงนู้นน่ะเละตรงนั้นน่ะลื่นแน่นอนแถแน่นอนนะ สไลด์แน่นอนนะ แต่ถ้ามาโดนน้ำตรงแฉะๆอย่างเงี้ย ไม่ ไม่เป็นไรนะครับตรงเนี้ย ส่วนมากจะวิ่งได้แต่ถ้าน้ำหมาดแบบนู้นตรงนู้นเมื่อไหร่ ก็จะลื่นทันทีนะครับ เสร็จแล้วไปได้ ตรงฝั่งขวานี่เป็นร่องเลยนะ <laughs> เอียงเลยนะครับ ร่องลึกเลยทีเดียว แต่ถ้าเวลารถหนักแล้วนะไม่ต้องยิง ดี แอล ก็ได้นะครับผมปิด ดี แอล ไปเลยนะครับมันก็จะวิ่งได้นะครับผมเพราะรถมันถ่วงน้ำหนักกดลงพื้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้ารถมันเบาล้อมันจะฟรีนะครับ แต่ถ้า รถมีน้ำหนักแล้วก็ ใส่เกียร์หนึ่งออกตัวไปได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นขี้เลนขี้เลนแบบเนี้ยจะลื่นนิดหนึ่งตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นขี้เลนแล้วมันก็เลยลื่น แต่ข้างหน้า ตรงช่วงข้างหน้านู้นนะไม่เท่าไหร่แหละ อันนี้ผมใส่เกียร์สามวิ่งนะครับผมเกียร์สามเกียร์สี่วิ่งได้นะครับตลอดทาง เวลาเลี้ยวตามหัวเลี้ยวทางทางแยกเนี้ยไม่ต้องหักพวงมาลัยเยอะนะครับต้องค่อยๆต้อนไปนะครับผม สมมติว่าเราเลี้ยวเลี้ยวขวาไปนู่นเราก็ต้องเผื่อซ้ายนะครับ เบนมาทางซ้ายแล้วก็ค่อยๆตัดไปทางขวานะครับมันหน้ามันจะได้ไม่แถนะครับมันจะได้ไม่สไลด์ไป ทางฝั่งนู้นเยอะเกินไปนะครับ อ่า เวลาตัดนะครับมันจะเหลือเผื่อนะครับผม เผื่อเผื่อหลัง เผื่อหลังเยอะนะครับ หลายเมตรอยู่ ประมาณสี่เมตรได้แหละเหลือเหลือหัวบุมบ่อตรงนู้นพอดีนะครับ บางคนเลี้ยวเลี้ยวลัดเลนแรกเลยอันนี้ก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าต้องเผื่อมันสไลด์ลื่นนะเวลาเวลาฝนตกๆเนี่ยมันเป็นกิเลนเนี่ยระวังตัวลูกมันสไลด์สไลด์ฉลับลงลงไปในบ่อได้นะครับลงไปในขอบบ่อได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระมัดระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิด ใครไม่เผื่อลูกนะครับเนี่ยมันลูกมันจะสไลด์นะครับเพราะเวลาแม่มันลากไปลูกมันลัดนะครับลูกมันสไลด์ลัดลัดไปนะครับผมมันไม่ตามแม่มานะครับ มันก็จะทำให้หล่นบ่อได้นะครับผม อันนี้ผมใส่เกียร์สามนะครับ เกียร์สาม คานไปเรื่อยๆฮะ ผมไม่เสียวตรงไหนครับผมเสียวหัวมุมบ่อตรงเนี้ย เพราะว่าเรือมันดูดดูดจน ไม่เหลือไม่เหลือพื้นดินแล้ว พอเวลาเราเลี้ยวปุ๊บน้ำหนักกดอ่ะมันจะพึบลงไปอาจจะเป็นไปได้นะครับ มันจะสไลด์เพราะตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยดินดินที่เห็นหญ้าอยู่เนี่ย มันเป็นดินที่ว่าอ่าสไลด์จากพื้นถนนนี่แหละครับสไลด์ลงไปตรงเนี้ยมันเคยสไลด์มาสองรอบแล้ว เคยสไลด์มาสองรอบแล้วเนี่ย เนี่ย มันก็อันตรายนะครับต้องคอยดู แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยชิดไปทางทางขอบบ่อนู่นมากนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เบนเบนหัวมาทางขวานิดเดียวนะครับแล้วก็ตัดซ้ายเลย นะครับผม เพราะว่า เผื่อไว้ดีกว่านะครับผม บางคนมองโอ้ยมันไม่พังหรอก ผมขับรถมาผมเจอมาเยอะนะครับ ขนาด จอดรอตักอยู่ดีๆสไลด์โครมลงมาต่อหน้าต่อตายังมีเลยครับอยู่ดีๆ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับนึกจากสไลด์ก็สไลด์ลงมาเลยนะครับ แล้วฝนตกช่ำๆดินฉ่ำอย่างนี้ด้วยนะครับ เราไม่รู้ว่าข้างล่างมันจะเป็นน้ำเป็นอะไรเป็นโพรงหรือเปล่านะครับ เรามันมองไม่เห็นนะครับผมเผื่อไว้ดีกว่านะครับ พลาดไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะตกทั้งวันนะครับผม อันนี้ก็เที่ยวที่สองผมแล้วนะครับก็ เวลาก็ประมาณ เอ่อสิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที นะครับผม สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวรีบกลับนะครับเที่ยวที่สองก็ วันนี้จบวันแล้วนะครับเพราะผมวิ่งวันละสองเที่ยวนะครับหินเที่ยวหนึ่งทรายเที่ยวหนึ่งเมื่อเช้าวิ่งหินไปแล้ว นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปขึ้นช่างก่อน เดี๋ยวผมขึ้นทางซ้ายนะครับเพราะว่าโล เราลงประตูขวาไปก็ออฟฟิศอยู่ทางขวาพอดีนะ ขี้เกียจเดินอ้อมรถมันลื่นนะครับ อ๋อแมคโครก็กวักกระบวยมางี้แล้ว เราก็ต้องมางี้นะครับเพราะว่าเผื่อเขาเคลียร์ตาชั่ง ตะกี้ว่าจะไปทางซ้าย <laughs> แมคโครกวักมาขวาซะนะ โอเค อ้าวก็ดับแล้ว ดับแล้วดับแล้วเอ้า อะไรเนี่ย สรุปขึ้นได้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับผม โอเคขึ้นได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไฟไม่ขึ้นเดี๋ยวจะรู้ไหมน้ำหนักเท่าไหร่ สักครู่นะครับ ไฟไม่ขึ้นนะ ขึ้นได้เหรอ ฮะ แต่จะรู้ไหมเนี่ยตัวแม่เท่าไหร่อะ
ยี่สิบหกสองร้อย ยี่สิบหกสองร้อย ยี่สิบห้าแปดร้อย ยี่สิบห้าสี่ร้อย
มีโทรโข่งนะครับผม บอก
ยี่สิบสี่เก้าร้อยหกสิบ
<laughs> เลยไม่รู้น้ำหนักเลย <laughs> มีแต่เขาบอกเรานะครับ
ห้าสิบห้าร้อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงจากตาชั่งมา เดี๋ยว ไม่รู้ว่าล้างน้ำได้หรือเปล่า ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีที่ล้างล้อนะ <laughs> ไม่รู้ว่าล้างเครื่องยังทำงานอยู่หรือเปล่า ส่วนมากก็จะลวนลวนนิดหนึ่ง โอ้ใช้ได้ นี่ ฟุ้งกันเลยทีเดียว เราล้าง โอเค แล้วมีขี้เลนอย่างเดียวเลยนะทุกคน เดี๋ยวก็เอาไอ้บินนะครับให้ยามปั๊ม ข้างหน้านี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยไปต่อได้ ตรงนี้ต้องระวังรถ ลูดไปเลยลูกพี่ลุมแค่นี้เอง <laughs> เดี๋ยวก็มีคนดราม่าอีกว่า พวกผมนี่แหละที่ขับข้ามไปข้ามมาแล้วทำให้ถนนพัง ปั๊บปั๊บ จ๊ะเอ๋ ใจเย็นก่อน เราไม่รีบ ครับ ไปแล้วจ้า ไอ้ตรงที่ยูเทิร์นน่ะจริงๆแล้วเวลาจอดเยี่ยวหรือจอดอะไรก็แล้วแต่ทำธุระนะครับ จริงๆอ่ะเลยมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยแต่แถวเนี้ย ตรงนู้นเวลาเราม้วนหัวเข้าไปนะแล้วมันมันชนน่ะ พอมันเหยียดเหยียดไปสุดโค้งแล้วมันไปไปจ้าเอ๋มันท้ายเขาพอดี มันทำให้เราต้องหักหัวกลับมาทางขวาอีกนะครับ แล้วรถมันหนักนะครับมันก็นั่นแหละครับม้วนม้วนยาก ม้วนลำบาก ถ้ายังไงถ้าใครจะจอดทำธุระตรงยูเทิร์นก็ให้เลยยูเทิร์นไปสัก นิดนึงแล้วกันก็ให้เกือบสุดสุดยูเทิร์นเลยก็ก็ดีนะครับ หรือไม่ก็ก่อนถึงยูเทิร์นสักนิดนึงนะครับผม มันก็จะโอเคกว่านะครับมันปลอดภัยดีนะครับ แล้วก็อย่างคนที่เขายูเทิร์นมันก็จะยูเทิร์นได้ง่ายด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับ ไม่รู้ว่าทำตามหรือเปล่า <laughs>